สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ นิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ โศกนาฏกรรมสู่วิบากกรรม นิทานเป็นเรื่องที่เล่ากันมาจากบรรพบุรุษ เพื่อใช้อบรมสั่งสอนบุตรหลาน หรือเพื่อความบันเทิงเริงใจ เนื่องจากในสมัยก่อน ยังไม่มีเทคโนโลยีเช่นในปัจจุบัน เนื้อเรื่องที่เล่า อาจเป็นเรื่องที่เกิดจากประสบการณ์ หรือจินตนาการของผู้เล่าเอง มีทั้งเรื่องจริง และเรื่องที่แต่งขึ้น โดยประเด็นสำคัญก็คือ จุดมุ่งหมายในการให้คติสอนใจ ส่งเสริมการประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมข้อต่างๆ เช่น นิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่ให้คติสอนใจ ในเรื่องของการมีสติ และความกตัญญูต่อบิดามารดา และความโกรธจนขาดสติ ที่นำพาสู่หายนะอันใหญ่หลวง กาลครั้งหนึ่ง เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา ณ บ้านตาดทอง เมื่อช่วงฤดูฝนมาเยือน ผู้คนก็เริ่มเตรียมตัวทำไร่ทำนา เช่นเดียวกับครอบครัวของทอง ชายหนุ่มกำพร้าพ่อ อาศัยอยู่กับแม่สองคน ซึ่งทองออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกับครอบครัวอื่นๆ กระทั่งวันหนึ่ง ที่ทองไถนาอยู่นาน จนตะวันสายโด่ง เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ทั้งยังหิวข้าวมากกว่าทุกๆวัน เพราะปกติแล้ว แม่จะมาส่งข้าวเร็วกว่านี้ แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ ทองจึงหยุดไถนา และมาพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ ปล่อยให้เจ้าถุยกินหญ้าไป สายตาของทองก็เหม่อมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันก็ขึ้นสูง แดดก็ยิ่งร้อน ทำให้ความหิวกระหายของทองยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเหม่อมองทางอยู่นาน พอทองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกล่องข้าวน้อยๆ ห้อยตองแต่งอยู่ที่ไม้คาน เขาก็รู้สึกไม่พอใจ ที่แม่มาช้า อีกทั้งกล่องข้าวที่นำมา ดูเหมือนจะกินไม่อิ่ม ด้วยความหิวกระหายจนตาลาย อารมณ์พุ่งพล่าน ทองคิดว่า ข้าวในกล่องข้าวน้อยนั้น คงกินไม่อิ่มเป็นแน่ จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่า อีแม่ มัวไปทำอะไรอยู่ จึงมาส่งข้าวให้ข้ากินช้า กล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆ ข้าจะกินอิ่มหรือ ผู้เป็นแม่ก็เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวจะน้อย ก็น้อยต้อนแต้นแน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินเบิ่งก่อน แต่ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย บวกกับความโมโหจนหูอื้อตาลาย ทอง จึงไม่ยอมฟังเสียงใดๆ กระทั่งเกิดบันดาลโทสะอย่างแรง ขวาได้ไม้แอกน้อย เข่าตีแม่ที่แก่ชรา จนล้มลง แล้วก็เดินไปกินข้าว เมื่อกินข้าวจนอิ่มแล้ว แต่ข้าวก็ยังไม่หมด โดยความที่แม่อัดข้าวมาแน่นกล่องข้าวน้อย ทองจึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี เมื่อคิดได้ดังนี้ จึงรีบวิ่งไปดูอาการของแม่ และเข้าสวมกอดแม่ แต่อนิจจา แม่ได้สิ้นใจไปเสียแล้ว ทอง ร้องไห้สำนึกผิด ที่ฆ่าแม่ของตน ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ เขาไม่รู้จะทำประการใด จึงเข้าไปกราบ นมัสการสมภารวัด แล้วเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด สมภารก็เลยสอนว่าการฆ่าบิดามารดา ผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้น เป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาต ต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อรวมกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนัก ให้เป็นเบาลงได้บ้าง เมื่อทองปลงศพแม่แล้ว เขาก็ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ให้มาช่วยกันปั้นอิฐ ก่อเป็นธาตุเจดีย์ บรรจุอัฐิแม่ไว้ และมีคนเรียกขานชื่อว่า ธาตุกล่องข้าวน้อย บางก็ว่า ธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบทุกวันนี้ 1. ธาตุกล่องข้าวน้อยบ้านตาดทอง 2. ธาตุกล่องข้าวน้อยบ้านสะเดา 3. รูปปั้นของทองและแม่ ภายในบริเวณธาตุกล่องข้าวน้อยบ้านสะเดา จากเรื่องเล่าสู่โบราณสถาน เบื้องต้นนั้น เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมา แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องดังกล่าว เนื่องจากปรากฏธาตุกล่องข้าวน้อยอยู่สองแห่งใกล้กัน และต่างก็อ้างถึงตำนานนิทานเรื่องเดียวกัน ธาตุแห่งแรก ตั้งอยู่ที่บ้านตาดทอง ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เป็นเจดีย์เก่าสมัยขอม สร้างในพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 ตรงกับสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงทุ่งนาในเขตตำบลตาดทอง เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนรูปทรงแปลกไปจากเจดีย์โดยทั่วไป คือ มีลักษณะเป็นกล่องข้าว องค์ธาตุเป็นเจดีย์เหลี่ยม ย่อมุมไม้สาม ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ2 เมตร ก่อสูงขึ้นไปประมาณ1 เมตร ช่วงกลางขององค์ธาตุ มีลวดลายทำเป็นซุ้มประตูทั้ง4ด้าน ถัดจากช่วงนี้ไป เป็นส่วนยอดของเจดีย์ ที่ค่อยๆสอบเข้าหากัน ส่วนยอดรอบนอกของธาตุกล่องข้าวน้อย จะมีกำแพงอิฐล้อมรอบขนาด 5 คูณ 5 เมตร นอกจากนี้ บริเวณด้านหลังธาตุ ยังมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง ก่อด้วยอิฐ ชาวบ้านนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และในเดือน 5จะมีผู้คนนิยมมาสรงน้ำพระและปิดทอง นอกจากนี้ ที่บริเวณบ้านตาดทอง ทางกรมศิลปากร ก็ได้ดำเนินการขุดค้นเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และภาชนะลายเขียนสีแบบบ้านเชียงด้วย แต่ถัดไปอีกประมาณ2 กิโลเมตรนั้น ก็มีธาตุกล่องข้าวน้อยอยู่เช่นกัน ธาตุนี้ อยู่ที่บ้านสะเดา ตำบลตาดทองเหมือนกัน เป็นเจดีย์แบบล้านช้าง ในลักษณะกู่อิฐมากกว่า สร้างขนาดเท่ากับพระธาตุบริวารของพระธาตุที่บ้านตาดทอง เจดีย์แห่งนี้ มีรูปทรงแปดเหลี่ยม มีฐานเอวขัน คือ ฐานบัวปากพานหรือปากขัน ตรงกลางเป็นหน้ากระดานคอดเล็ก ตราบจนทุกวันนี้ ก็ยังมีผู้มากราบไหว้ธาตุกล่องข้าวน้อยทั้งสองแห่งไม่ขาดสาย เพื่อขอขมาลาโทษ เสมือนเป็นการไถ่บาปที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ บางคนเมื่อมีลูกแล้ว ถึงได้รับรู้ว่า แม่มีบุญคุณมากสุดเหลือขนานับ เพราะเพิ่งประจักษ์กับตัวว่าการเลี้ยงดูลูกนั้น ยากหนักหนาขนาดไหน บางก็มากราบไหว้ เพื่อรำลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็มี แม้จะเป็นเรื่องเล่าที่ผ่านมาเนิ่นนาน แต่ก็ยังสามารถเป็นคติเตือนใจลูกหลานได้ตราบจนปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง นิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ โศกนาฏกรรมสู่วิบากกรรม ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ